สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ มื้อนี้มีแนวมาอวดครับมีแนวมาอวด มีแนวมาให้ชมครับ
ต้องมากินแตงเท่าตาย เพราะเห็นใจ
ติดเครื่องเสียง
เขาเป็นแม่ไม้
งบร้อยกว่าบาทครับ
ผัวยา
เฮ็ดได้จังใดมาเบิ่ง
เธอไป ตั้งหลายปีที่ผ่านมา
ติดแล้วล่ะครับบ่บ่ได้รีวิวตอนตอนติดตั้ง
เลยเมตตา
ให้เบิ่งนะครับเพราะว่า
รับรักษาแผล
เฮ็ดฟ้าวๆนะครับเฮ็ดยามคืน
ใจ
แสงมันบ่
กำสำแกล้งใครหนอสาบแช่ง
คือ มันบ่เป็นใจในการถ่ายนะครับก็เลยฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วนะครับ
เก่าคนนี้
เพราะว่างานหลายงานงานถอนมันกำลัง กำลังถอนมันครับ
ทั้งทั้งที่เรา
ก็เลยเฮ็ดแบบ ชั่วคราว
นั้นเฝ้า
ไปก่อน เดี๋ยว
เอาใจ
ฉบับเต็มฉบับเอาจริงเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เบิ่งครับ
ดูแลรับใช้ ไม่ห่างไกลรั
ก็สิว่าร้อยกว่าบาทนี่คือ
ก ลา
มันมันเบิด มันเบิดนำอุปกรณ์
เป็นเหมือนส่วน
แผงตัวนี้นะครับ
ต้องหลีกทางเดินห่างเหินเข้าไปดีกว่า
ประมาณร้อยหนึ่งนี่แหละตัวนี้ ซื้อมาโดนแล้วล่ะครับ เอามาเฮ็ด
หนีรักสามเศร้ายอมให้เขา
เฮ็ดเล่นเฮ็ดเครื่องเสียงเล่น มันเป็นแอมป์บลูทูธนะครับหาซื้อได้ตามร้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
กลับมา ไปให้ไกลดีกว่าเพื่อตัดปัญหารักซ้อนซ้อนใจ
สินค้าเมืองจีนนะ ครับส่วนลำโพง
สูญสิ้นเธอไปมันปวดหัวใจ
ก็เอาลำโพงที่เขามีอยู่ในเฮียน
นัก
มาใส่
เขาทำมาให้เรารักษา
ไว้ตา
แผลใจ
มือไปสะกิดพญายพรศักดิ์
คราวเราแพ้พ่ายต้องเอาหัวใจไปรักษา
ครับพ่อได้ฟัง ก็ติดตั้งพ่อได้ฟังอันนี้ผมเอากล้องเครื่องมือออก ที่จริงตรงนี้จะเป็น เครื่องมือนะครับเป็นกล้องเครื่องมือแล้วก็ มีตัวชาร์จแบตอยู่นี่ผมก็ถอดออกไว้ก่อนนะครับ สายชาร์จแบตของรถนะ เพราะว่าผมมองแล้วมัน เวลาชาร์จเราต้องเปิดสวิตช์นะครับ เราต้องเปิดสวิตช์ตัวนี้ เราเวลาเปิดสวิตช์ตัวเนี้ยเสียงรีเลย์เสียง เสียงตัว รีเลย์ของน้ำมันมันก็ทำงานนะครับ
เหมือนส่วนเกิน
มัน ผมยานมันใหม่
ต้องหลีกทาง
ก็เลยเฮ็ดใหม่
ห่างเหินเข้าไป
ก็ เอามาใส่ในกล่องนี้
กว่า หนีรักสามเศร้ายอมให้เขา
เพราะว่า บอร์ด
กลับมา
บอร์ดเครื่องเสียงตัวนี้มันก็สามารถใส่
หลีกไปให้ไกลดีกว่า
สายชาร์จได้นะครับ
เพื่อตัดปัญหารักซ้อนซ้อน
นี่ก็ต่อต่อสายมาจากหม้อแบตเลย
เธอไป
นะครับ
มันปวดหัวใจ
สายนี่ก็
นัก
มีอยู่แล้ว เป็นของเก่า
ช้ำรักใครรักษา
เป็นของปั๊มซัมเมอร์นะครับ มันเป็นของปรับเสมิดซื้อมา เสมิดสิบสองโวลต์ใส่ได้มือเดียวทำใหม่ <laughs> ซื้อจากลาซาด้า ผมก็ต่อจากเนี่ยต่อมาจากแบต ก็แลนมาตามนี้นะครับ แลนมานี่ก็มาขึ้นนี่ เดี๋ยวจะหามองขึ้นไหมอยู่มองนี้บ่บ่ค่อยเหมาะปานใดนะครับ พอดีคือยังว่าแล้วครับเฝ้า ก็เลย เอาขึ้นมองมันง่ายๆก่อนมันมีหูอยู่ใต้แถวนี้อยู่ เนี่ยส่วนกองเครื่องมือผมก็มาย้ายมาลงมอง ลงใส่หมองรางนี่ได้พอดีครับ คันน็อตยึดได้จอหูเอา จอหูตัวกล้องนี่ไม่เอา มันอยากตอนนี้มันปิดบ่ทันใดเพราะมันมันติดข้างนี่เดี๋ยวผมต้องยับไปทางจังหน่อย เอาไว้ก่อน ครับ มาฟังเสียง ขออนุญาต พ่อใหญ่พรศักดิ์เปิดพรศักดิ์ให้ฟังครับ เราก็หนีจากเข้าไปแล้วล่ะ เราก็ฝากไว้แต่เสียงเพลง ผลงานของเราเนี่ยนะครับ
จะเอาใบตองคอยรองน้ำ
มันเป็น มันเป็นแอมบลูทูธนะครับ พี่น้อง
ของน้องชบา
หาซื้อได้ ในลาซาด้ากับบ่อึด
ที่จากบ้านนาไปนาน
ในลาซาด้าก็หลาย
หลายปีแล้วนะ ที่น้องไม่มาเยี่ยมบ้าน พี่ห่วงจอมขวัญ
เป็นไงครับเสียงใส่ได้ปะ
น้องนั้นจะรู้บ้างไหม พี่เตรียมใบตองไว้รองน้ำตา
นี่ก็เป็นลำโพง
ของน้องชบา ถ้าอกหักมาเมื่อไร หลงเพลินสีสัน สักวันจะต้องร้องไห้
อันนี้ก็เป็นลำโพงทีวี
กลับก่อนจะสาย
ลำโพงของโซนี่
ห่วงเจ้าจะตายทั้ง เป็น
ซับวูเฟอร์ของโซนี่นะครับ
ทุ่งนา แห่งนี้เมื่อก่อนเคยมีตัวเจ้า ใต้ต้นสะเดา
นี่ก็
ที่เคยหยอกเย้า เจ้าเล่น เคยกอดเคยหอมดมดอมทุกเช้าและเย็น
นี่เขาก็ใส่เลนส์บลูทูธได้นะครับ
คงเบื่อเหม็น นาไรผู้ชายใจซื่อ
อืม เดี๋ยวผมมักเพลงกัน
เอาใบตองค่อยรองน้ำ
เบส เบสของ สันติดวงสว่าง
ชบาง ถ้าเจ้ากลับมาเสียชื่อ
ฟังพ่อได้ฟังนะครับเฮ็ด
พี่ห่วงงาม
ติด ย่ามเฮาเฮ็ดงานเมื่อยๆเฮากันพ่อมี
ความดึง
มีเอ่อเพลงฟัง นะครับ
นะหรือ ยังจ
ก็ไข้แน่อยู่ครับ แก้เมื่อยได้คลายเหงาได้ครับ คันผู้ใดสนใจว่า เฮ็ดแบบใดติดตั้งแบบใด ก็คอมเมนต์มาเลยครับผมสิได้เฮ็ดรีวิวให้ว่า ติดตั้งแบบใดนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับติชมกันได้ครับ บ่เป็นหยังครับพี่น้อง ที่จริงผมสิออกแบบ ออกแบบตู้คือ ตีใส่ข้างเทิงครับ ตีใส่ข้างบน ชุดชุดเลนมันก็จะเฮ็ดใส่หมองนี้ใส่ทั้งหน้า คือเราสามารถนั่งกดได้เลยครับ กด มีมีหมองชาร์จโทรศัพท์มีหยังเขาก็เอาโทรศัพท์วางทั้งเทิงนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมสิออกแบบ เฮ็ดแบบนี้ให้เบิ้งนะครับเดี๋ยวรีวิวให้เบิ้งว่า เริ่มขั้นตอนเฮ็ดจังใดนะครับ ครับมีโครงการอยู่ครับ ก็สิพัฒนาเครื่องเสียงจากชุดนี้ล่ะ นะครับ
ที่แอบร้องไห้
มันมีโต
ไม่ให้ใคร
โตที่แจ่มก็นี่อีกนะครับ
ร้องไห้ใต้โอ
เดี๋ยวสิ อัพอัปเดต
น้องเป็นหน้าทำพี
อัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขอกำลังแรงใจจากพี่น้องนะครับ
่ หน่อยเป็นจ้า
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเดี๋ยวผมจะได้เฮ็ดคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ
ที่
เกี่ยวกับรถไถ
ที่ออกจาก
อ่าเกี่ยวกับรถไถแต่งนะครับ ส่วนคันนี้ผมก็ใส่ท่อไอเสียเข้าไปแล้ว
อยากจะถามสักคำได้
ก็เชื่อมเอาเลยนะครับมันยังแข็งแรง
นั่นน่ะ
เชื่อมใส่นี่เพราะว่าหยังวะเตีย ตัวนี้เขาตายค่าอยู่นี่แหละครับ
ของ
แต่ส่วนปลายเนี่ยเขาสามารถไปหาซื้อสมมติว่าเขาเบื่อปลายนี้แล้ว เขาอยากเขาอยากเล่นปลายไหมเขาก็ซื้อแต่ปลายมาครับ หรือว่าเขาให้มาเบิดชุดก็สร้างเขาก็เขาก็ใส่แค่ตัวนี้สวม
โอ้เพ่น
สวมลงนี่ปุ๊บก็ล็อก
ทำไม
ก็คือจบ
อยู่อยู่
นะครับ ตายค่ากัน
แอบหาชู้
นะ
มานอน
ก็คือผม
โอ้
อาศัยว่ามันแข็งแรงนะครับบ่ต้องไปเสียบ่ต้องไปคิดว่าเสียดายโอ้ยเชื่อมยังไง
พี่ใช่ไหม
ก็เชื่อมรถครับ ผมว่าไหนๆก็จะเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดรถ เฮ็ดให้มันแข็งแรงครับ
เจ้ามาเปลี่ยนใจ
เนี่ย ผมก็ใส่บริการของ
ช่างทำ
ช่างบิ๊กท่อซิ่งนะครับก็โฆษณาให้เพิ่นนำเพราะว่า ก็หาหาเบิ่งได้ใน YouTube นะครับเพิ่นก็มีช่องของเพิ่นนะครับ ผมก็สั่งมาจากในช่องเพิ่นนั่นแหละ
อะไรอาวร
นะครับมีหลากหลาย
ไม่น่า
เข้าไปเบิ่งเอาครับ ส่วนโครงการต่อไปของผมคือ
เหลือง
ผมสิใส่ตัวนี้ครับ
น้องเพ็ญคน
ซื้อมาแล้วแต่ว่าท่านได้ใส่
ขอให้รวยสมใจเถิดจ้า
เดี๋ยวบัตรบัตร ใส่ผมสิรีวิวให้เบิ่งว่าใส่แบบใดนะครับ
คืนนั้นแล้วเศร้า
ก็ตามนี้นะครับชัดสปริงซิ่งนะครับผมก็ เบิ่งใน YouTube มาละ เนี่ยผมวิธีใส่ผมเบิ่งมาแล้วศึกษามาแล้วเดี๋ยวผมจัดนะครับ แล้วก็จังมาเบิ่งกันว่าการทำงานของเดิมๆกับใส่สปริงเข้าไปมันสิต่างกันยังไงอ่ะหันมาเป็นมาฟังเครื่องเสียงเฮา ก็พอฟังอยู่เด้อล่ะครับ
กลับมาร้องไห้
คันเฮาขึ้น
อะไร
ขึ้นมานั่งได้ไหม
พี่จ้าไม่น่าตัดรอน พี่นอนช้ำเหลือจะกล้า
ก็
น้องเป็นคนสวย
อย่าเพิ่งว่ากันเด้อครับว่า เฮ็ดคือเฮ็ดใส่จังซั่นซั่น
ขอให้รวยสมใจเถิดเจ้า
เฮ็ดชั่วคราวครับ ผมฟ้าว
ภาพคืนนั้นแล้วเศร้า
คือบ่ว่าสิวางมันไว้ไสเพราะว่า
ที่อยากจะเผา
มันเป็นกล่องมันเป็นแผงหน่อยๆนึง
หัวใจ
ที่จริงผมสิยัดไว้ในนี่ละยัดไว้ในลำโพงนี่ก็ได้นะครับ บ่ท่านมีเวลาถอดว่าง นะ นะนะเสียงกับพ่อฟังครับเวลาเราทำงาน เบิ่งเด้อขันยามเราสตาร์ทรถมันสิได้ยินซ้ำใด ใส่ละมือถือข่อยไปไว้ใส่วะโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวกุญแจรถกันครับ ถอดไปใส่มาเดี๋ยวโอ้อยู่นี่ ในกระเป๋ากางเกง อ่ะครับ ต่อ หาเพลงอยู่หัวหันครับ ก็ ของพ่อใหญ่ยอดรักนะครับ เนี่ยกัน เปิดเราเวลาเข้าสตาร์ทเครื่องนะครับเวลาเข้าทำงานนะครับฟังเสียงรถไถนำ
สุขจริง นะกิ่งทองสมแล้วผู้ครองน้องเป็นเศรษฐี ที่ไม่อิจฉาเพราะว่า
ว่าเสียวไว้
พี่ไม่มีเทียบน้องคงดีที่เคยจับจองกิ่งทองใบน้อยสูงลอยล่อง
พอดี เอาเอาเอา
สุดเหนียวน้อง
หาแนวเฮ็ดเป็นสั้นว่างโทรศัพท์ว่างนี่นะครับ
หนักลา
เวลาทำงานเขาก็ หรือว่าเฮ็ดเป็นตัวยึดยึดโทรศัพท์ไว้นี่เลย มันมีตัวจับโทรศัพท์อยู่เขาก็เอามาเฮ็ดใส่นี่นะครับ เนี่ย
ได้ยิน
ครับ
เสียงโห่ดัง
เฮ็ดชาร์จเฮ็ดหยังเฮ็ดไว้ในนี่เลยครับ
แม่เป็นว่ากัน
ได้
แล้วอายนำหา
นี่ก็
ผู้บ่าวสาวเคียงควงคู่มาเห็นเรื่องตั้งตา ได้ยินได้ ได้ดูกับตา หมดวาสนา
เป็นยังไงครับเสียง ใช้ได้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ในการรีวิวให้เบิ่งเครื่องเสียงบ้านๆ
กิ่งเอ๋ยแม่กิ่งงา
เครื่องเสียงบ้านๆ
เห็นใจลงรา แล้วจำห่าง
ครับ ก็ ถือใจบ่ถือใจจั่งใดก็กดไลค์กด กดบ่ถือใจก็ได้ครับคันบ่ถือใจก็กดบ่ถือใจก็ได้ครับ ก็ เพื่อเป็นกำลังแรงใจหรือว่าเป็น ในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปสิได้ปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับผม อันนี้เราก็ปิดสวิตช์ไว้อย่าลืมนะครับ ปิดสวิตช์นะครับปิดสวิตช์ไว้ เดี๋ยวสิปรับปรุงเพิ่นอยู่เพราะว่า ขันยามฝนตกมามันกับสิเปียกครับแล้วนี่มันก็สิบ่บ่ค่อยทนปานใด นี่เฮาเฮ็ดหนา หน้านี่บ่บ่ค่อยมีฝนปานใดเอาโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอ อำลาพาจากเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ